สวัสดีค่ะพบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาหารน่ากินบ่ค่ะมื้อนี้เจ้นงค์มาโลตัสสตึกนะคะเพื่อนๆมาซื้อของไปตุนไว้นะเพื่อนๆเนาะอยู่ในซอยมันติดโควิดกันเบิดนะคะ เจ้นงค์ก็เลยออกมาซื้อของข้างนอกนะคะเพื่อนๆต้มยำทะเลน้ำใสนะคะเพื่อนๆกับข้าวสวยหอนๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยโค้กนะคะมื้อนี้เป๊ปซี่ขายดีมากๆเลยนะคะ เป๊ปซี่แก้วใหญ่มากๆเลยนะคะปกติแก้วนึงก็ประมาณยี่สิบกว่าบาทนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้โปรนะคะแก้วละห้าบาทนะเพื่อนๆเนาะ จัสมินทักทาย เอฟ ซี หน่อยลูกสวยสวยสวยๆเขินนะคะเพื่อนๆคนนั่งกินข้าวหลายเนาะเขินนะคะ ไปตามต่อได้เพื่อนๆเด้อ เพื่อนๆฝรั่งหน่อยกำลังกินข้าวมันไก่นะคะเพื่อนๆข้าวมันไก่ของน้องจัสมินนะคะน่ากินไหมคะเพื่อนๆว้ายคนขี้อายนะคะขี้อาย เราจะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราจะน้องขออนุญาตกินข้าวกันได้เพื่อนๆเด้อ ไม่ได้กินอ่างนะคะ
อิชิใน
เพื่อนๆมาซื้อของต่อค่ะ
จะได้ไหนนะ
ไหนโออิชิ
โออิชิในโกะสีม่วง
สีม่วงหนูจะเอาใช่ไหม
ใช่ เอาสองเอาได้ไหมอ่ะ
โออิชิสีม่วง เอาไปให้นาเดียได้เหรอลูกซื้อสองฟรีหนึ่ง ซื้อสองได้สามลูกซื้อสองฟรีหนึ่งเห็นไหม
เอาไปให้พี่นิวเอาขวดหนึ่งเอาของผู้ชายไงให้พี่นิว
อ่ะ อ๋อ เขาแถมหรือเปล่าอันนี้อ๋อซื้อสองฟรีหนึ่งเหมือนกันมั้ง
แถม ใช่ก็เหมือนเดิม
ใช่
เอาไปให้พี่นิว
<laughs> โอ้ยซื้อของมาท่านแล้วนะคะเพื่อนๆตามต่อค่ะ จะไปซื้อนมให้น้องจัสมินนะคะ แม่เขาเอ่อ โอนเงินมานะเพื่อนๆให้มาซื้อนมให้น้องน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ จัสมินยิ้มหวานให้ เอฟ ซี หน่อย ไหนเอาผ้าลงให้เห็นหน้าหน่อยสิ ไหนหน้าสวยๆเป็นยังไง <laughs> ไปซื้อนมก่อนนะคะเพื่อนๆซื้อนมให้คุณแม่แล้วก็นมให้จัสมินด้วยนะคะ นี่
ไปสตอป
stop
สตอป
stop
เหลี่ยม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 สตอป
เอาอะไรคะหนู โนไม่เอา ไม่เคยกินนะคะ
อยากได้น้ำ
เดี๋ยวจะซื้อนมให้นะคะฝั่งนี้จะเป็นซื้อนมให้น้องก่อนนะเพื่อนๆ
อะไรบ้าง
เอาได้ลูกได้ได้ เอามาซื้อนมให้น้องจัสมินนะคะ อันนี้หนูไม่เอาแล้วเหรอลูกหนูจะเอาตัวไหนคะเอานมจืดตัวนี้ใช่ไหม ได้เลยลูกได้เลย สุดยอดเลยลูกอันนั้นถูกกว่าอีกอันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะอันนี้สองร้อยยี่สิบเก้าเอง
แพงกว่า
นี่น้องอยากได้นมอันนี้นะคะเพื่อนๆนมวัวแดงนะคะ
นี้ นมบัวแดง
<laughs> เฮ้ยคือหนาหักแท้เหรอ นี่ โอ้
อ่า
ไหนวางได้ไหมคะ
อย่าวางเลยวางเลยไม่หนัก
วางเลยไม่หนักวางเลย ขออนุญาตหน่อยนะคะ ขอเดินหน่อยนะคะ
ไปซื้อนมให้แม่
ไปซื้อนมให้หม่ามี <laughs> ขอบคุณค่ะ แอนมัม เอาไปแพ็ค อันนี้เหรอคะ
นี่อันนี้เอานี้
อ๋ออันนี้เหรอคะ เอาเป็นแพ็คอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ นะคะ
เอาวางไว้นี่นะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องให้หนูถือนะหนูหนักแล้ว
<laughs> พอเป็นเนาะ ฝรั่งยังมาบอกเป็นแท้
เอาอันนี้เลยแม่
<laughs> นี่ได้แล้วนะคะ นมคุณแม่เพิ่นนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ของจัสมินสองร้อยยี่สิบบาทเอง ของมัมมี่ก็สองร้อยยี่สิบบาท เย้
หนูเห็นอันถูกๆก็เลยเอาเลย
อันนี้จะเป็นน้ำนะ ว้าว หนูอยากเปลี่ยนมั่งวะสันวะ
อยากเปลี่ยนบ้างนมวัวแดง
ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้โลตัสสตึกนะเพื่อนๆเอาไฟดับอีกแล้วนะคะ
อ้าว
เมื่อกี้ก็ไฟดับนะคะ
<laughs>
เมื่อกี้ก็ไฟดับนะคะ รีบไปจ่ายตังค์ก่อนดีกว่า
ไฟดับ
เดี๋ยวไฟดับไม่ได้จ่ายนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาของขึ้นรถแล้วนะคะ คุณยายกำลังสิพาหลานกลับบ้านนะคะ คุณยายสิไปเฮ็ดสีผมนะเพื่อนๆเนาะกำลังสิเสร็จธุระนะคะ ค่ะคลิปนี้พี่นี่เจ้นงสิเก็บไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆเจ้นงสิขับรถกลับบ้านก่อนเด้อ อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์
ให้คุณยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจัสมิน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย